ตอนนี้เราอยู่ที่สมุย ผมไม่ถ่ายรูปกับหมู แล้วหมูมันก็ไม่ยอมให้ถ่ายรูป
คนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม เย้ ตื่นเต้นจังเลย
รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเต้นย้วยขนาดไหน บังคับแขนขาตัวเองไม่ได้เลย
คือขากลับขึ้นแรงมากมันซึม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  ตอนนี้เราถึงสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะทุกคนแต่ ยังลงจากรถไม่ได้เพราะว่า
อร่อยใช่ไหมล่ะ โอ้โหกล้ามขึ้นเดี๋ยววันนี้จะ
มีคนตกตามสไตล์อยู่หนึ่งคน
รู้สึกพลังมาหรือยัง รู้สึกมีพลังมาหรือยัง
ดูนะคะคนอื่นเขาก็ต้องนั่งอัดกันรออยู่บนรถเพื่อที่จะรอน้องเขาเนี่ยแบบ ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยไปกินบท
น้องตั้น เมื่อกี้น้องตั้นเกือบลืมอะไร เกือบลืมตื่นเลยอ่ะแล้วตอนนี้ตื่นหรือยัง ตอนนี้ อีไอมาแล้วค่ะคือวันนี้ทุกคนเขาแบบแต่งตัวเป็นธีมแบบพาสเทลเหมือนกันทุกคนเลยเราก็โทรศัพท์ไปหากูเฟรมว่าแบบฮัลโหลกูเฟรมกูเฟรมใส่เสื้อสีอะไรกดว่ากูเฟรมใส่เสื้อสีฟ้าแล้วกูเฟรมก็บอกว่าไม่ต้องบอกไอซ์นะ
ทำไมคุณเฟรมใจร้าย
เพราะว่าไอซ์เป็นคนสุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายก็คือ ธีมเดียวกันทุกคนค่ะ
จิตใจตรงกัน
กูพันรักไหม ช่วยบอกแฮชแท็กเต็มๆของคลิปเราเลยค่ะ
สมุยตุยเย่วาตานาเบ้ไอโกะอายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ
เสียงต้องมาธรรมชาติ
ถึงสมุยแล้วค่ะฟ้าใสจะตายตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่ง มืดมาก คือเรารอรถตู้นานมากมีคนบอกว่าเหมือนแบบรับผิดกรุ๊ปอะไรใดๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือทุกคนกำลังแบบ temperature rising like El Niño แต่ว่า
ฉันพูดเลยนะคะว่าโชคดีแค่ไหนที่ไอ้ฟอร์มเป็นคนพูดเลย
คือฟอร์มใจเย็นมากแต่ว่าพวกเราอะรอมานานจริงๆคือเราลงเครื่องมาปุ๊บเราก็รีบมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้รถมาแล้วจ้า ว้าวดูวิวซะก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
วิวสวยมากๆเลย เข้าสู่ภาวะฝากหลานไว้กับอีค่ะ
ฝากร้านไว้กับอีค่ะไปน้องตั้นไปตรงกลางสระกันไหม
สนุกไหมคะเล่นกับอี มาถึงก็คือโดดลงน้ำต่อมแต้มกันไปเลย ทำอะไรอะครับ เสร็จยังครับ
ยังเลย
ถ้างั้นน้องตั้นหาปลากินอยู่แถวนี้เลยเนาะ เอาไปแล้วนะ ตอนนี้พวกเรากำลังออกเดินทางนะคะ จะไปกินร้านเสบียงเล
ซีฟู้ด
เสบียงเลซีฟู้ดนะครับเสบียงเลถึงแล้ว ที่ฉันมาตามหาลูกหลังจากสั่งอาหารเสร็จ และภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือทำให้แบบช็อกไปเลย เพราะว่า คือเพิ่งอาบน้ำให้ลูกอะค่ะ เพิ่งอาบน้ำให้ลูกไปเมื่อประมาณแบบสามวินาทีที่แล้วแล้วแบบ <laughs> ลงไปคุกไซอีกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี
หน้าไอว่าเรียวแล้ว หน้าที่ไปทำมาจนเรียวแล้ว คืออันนี้ยังใหญ่กว่ายังแบบ
เออใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆใครจะเอากุ้งชิ้นสุดท้ายยกมือขึ้น คนละครึ่ง อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะขอร้อง
พีต้า เฮ้ยบอกบอกป๊าป๊าได้ไหมบอกป๊าป๊าได้ไหม
ขอร้องขอร้องว่าอย่าคว่ำนะ วันนี้วันวันอะไรเนี่ยวันอะไรทำไมต้องมีอันนี้วันอะไร
พีต้าถือเร็วพีต้าถือ
วันอะไรลูก
วันเกิด
พีต้าถือ
วันเกิดใคร
ถือเค้กสิครับพีต้า
โอเคโอเค
อันนี้ให้พีต้า
Happy birthday
ลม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 แรงลมแรง
to you Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ยพอเรามาเลยยังใครเป็นคนถือกล้อง
Happy birthday นะลูก
เจ้าของวันเกิดเป็นคนถือกล้อง Happy birthday นะคะป๊าป๊า Happy birthday นะคะป๊าป๊า
Birthday ครับ ขอบคุณครับทุกคน
ภาพที่หายากที่สุดในโลกนี้ พ่อนอนกับลูกสองคน ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับตื่นเต้นสุดๆ Good morning ค่ะทุกคนขณะนี้คือลูกชายทำการตื่นตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่าเดินปลุกทุกห้องแต่ทุกห้องเนี่ยเขาไม่ใช่แม่เขาก็เลยไม่ตื่นได้แต่ดิฉันเนี่ยต้องตื่นมากับเขาเขาจะขึ้นไปข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะครับอาหารเช้าของพวกเรา มีคนมา cooking ให้ด้วยขอบคุณนะคะ
ตั้นควรจะกินชิ้นที่อร่อย มีทั้งกรอบๆแล้วก็มีมันๆ
จังหวะนี้นะคะแดดเหมือนมีพระอาทิตย์สองล้านดวงแต่ลูกชายดิฉันทั้งสองก็คือ jump into the water I don't understand มากแต่ละคน
มันมองอยู่ดีๆ
ความน่ารักที่สุดของป๊าป๊าคนนี้ล้างรองเท้าให้ลูกหันมายิ้มหน่อยค่ะ ค่ะ <laughs> และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ move ไปอีกโรงแรมหนึ่งวันนี้เราจะย้ายไปพักกันที่ศาลาแต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่แม่จะไปทำภารกิจเหน็ดเหนื่อยทั้งวันเนี่ยแม่ขอดูแลตัวเองก่อนด้วยสิ่งนี้ค่ะตาดา คิวมินซีแม่ชมลองแล้วมีหรือเราจะไม่ลองคิวมินซีเนี่ยนะคะเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าช่วยดูแลตับขับสารพิษแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วยส่วนประกอบเนี่ยก็จะเป็นน้ำเลมอนแล้วก็วิตามินผสม บี หก บี สอง ซี แอล กลูตาไทโอนและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือขมิ้นชันซึ่งขมิ้นชันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันมีสรรพคุณมากมายก่ายกองเลยนะคะเดี๋ยวจะไปลองชิมดูซิว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไง อร่อยมากสดชื่นมากๆ refresh มากๆค่ะบอกเลยว่าก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นได้เนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะถ้าใครอยากลองตอนนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นทุกสาขาเลยแม้แต่เซเว่นสาขาเกาะสมุยก็ยังมีนะคะ อย่าลืมไปลองกันนะอร่อยมากจริงๆ confirm ไปจ้าเช็ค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 เราจะ move ไปอีกโรงแรมหนึ่งแล้วใครจะออกเป็นคนสุดท้ายนะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะ
ศาลาค่ะ
เอาหายไปคนนึงค่ะ
ศาลาครับศาลา
โอเคเราอยู่กันที่ศาลา
ศาลาการประเรียน นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะคือแบบทุกคนแบบวิกฤตมากตอนนี้ทุกคนหัวไฟลุกโชนเพราะว่าเราจองมานองศาลาสามห้องตอนนี้เราอะขาดห้องหนึ่งห้องซึ่งแบบตอนนี้คือไอซ์แพรรี่หัวร้อนวากเวอร์แบบพายุพุ่งเพราะว่านางเป็นคนจองนางเป็นคนทำทุกอย่างมาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้มันยังไม่จบเนี้ยค่ะโปรดติดตามตอนต่อไป ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วค่ะจบแบบ Happy Ending นะคะทางศาลาเนี่ยค่ะก็ได้ทำการอัปเกรดในห้องให้เราเป็นแบบ big size double size ตอนนี้เราจะ move ไปร้านแพนเค้กแล้วค่ะ bye ถึงแล้วครับนี่คือร้านของเรา เอ้าทำไมพนักงานหน้าตาคุ้นๆคะอู้บรรยากาศแบบฮาวายมากเลยอะ ตอนนี้เรากำลังจะดูว่าการทำคอนเทนต์ TikTok ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนชมค่ะเชิญชม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ทำไมต้องบูลลี่คนอื่นเลย
พี่เต้ รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเต้นย้วยขนาดไหน บังคับแขนขาตัวเองไม่ได้เลย
ไม่เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหม
โอ้ยเหนื่อยมาก รู้สึกเหมือนแข่งกีฬาสีอีกรอบหนึ่งต้มหูก็หลุด ไม่ไหวแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
เป๋าตังค์อยู่ไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้จะซื้อให้หลานแล้วก็แบบเป๋าตังค์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้จะว่าไงจริงๆค่ะ
มันยังไม่หายเดี๋ยวเชื่อดิมันจะอยู่ที่โรงแรม
มีกูเฟรมมาเที่ยวทุกทริปนะคะสุขสบายที่สุดเป็นคนที่ควรที่จะมามาเที่ยวด้วยอย่างสุดๆดูแลหลานได้ดีสุดๆน้ำตาจีไหล
A few moments later.
อาหารเย็นของเรามื้อนี้ค่ะที่ร้านข้าวหอม
เฮ้ย
น้องตั้นชอบกินแกงวายมากนี่ของโปรดเด็กๆค่ะ แกงเขาเรียกว่าแกงวายนะคะมันเป็นปลาหมึกข้างใน กินมาสองวันแล้วครับ ทรายนุ่มเท้าไหม ทรายละเอียดมากเลยเนาะ เมื่อกี้ทำไมทะเลมันไม่มีคลื่นเลยอะเฟรม
มันต้องรอให้คนตั้งเสาสัญญาณก่อนปะ
มันต้องรอให้คนตั้งเสาสัญญาณก่อนปะ
ผมเล่นทรายเหนื่อยมากเล่นน้ำเหนื่อยมากเลยค่ะผมขอลาไปนอนก่อนนะคะวันนี้ Good morning ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแต่ว่าลูกชายคนโตของดิฉันได้ทำการตื่นตั้งแต่หกโมงและก็พุ่งตัวไปเล่นทรายที่ทะเลแล้วค่ะ นี่คือแก๊งทั้งหมดที่ถูกหลอกมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะโอ้โหแดดสุดๆไปเลยอะค่ะแล้วคนที่บอกว่าจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเป็นใครคะยาย
อีฟอร์ม อีฟอร์ม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลับสนิท snooze สองครั้ง
อะไรนะ
กด snooze สองครั้ง
ไปต่อไม่รอแล้วจ้าเล่นทรายสิทธิ์ก็ต้องเล่นน้ำสิเนาะใช่ไหม ฟินสุดๆ one two three go ปัญหาเกิดนะคะเพราะว่าน้องคนนี้ค่ะตอนนี้เกิดอาการแท้ง นี่โชคดีนะคะที่ดิฉันพกสิ่งนี้มาเขาว่ามันน่าจะช่วยได้นะคิวมินซีจริงๆมันต้องช่วยแก้แหงได้แน่ๆ It's breakfast time ที่ห้องอาหารเดอะเต็นท์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารเดอะเต็นท์แบบพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคน และตอนนี้นะคะทางพวกเราคณะคาราวานท่องเที่ยวไทยจิตใจกล้าหาญกำลังจะเดินทางไปเกาะหมูกัน
ตอนนี้คนที่หนึ่งก็คือกูฟอร์มท้องเสียไปแล้วก็แฮงด้วยเพิ่งฟื้นคนที่สองคือกูเฟรมท้องเสียตอนนี้เพลียมากคนที่สามคือดิฉันปวดฟัน
ไม่ทราบว่าบุคลากรที่เหลือนั้นยังแข็งแรงอยู่ไหม
เฟรชชี่
ดีที่สุดใครชนะได้ใส่วาโก้โก้ไม่ก็ได้ใส่สีแดง
พ่อบอกว่า
แล้วอันนี้คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้มีประสบการณ์นะคะไม่ใช่ไม่ใช่วัยชรานะคะ
เก็บพลังงาน
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือไปเกาะหมูกันแล้วนะคะเอาทุกคนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย มาแล้วครับเรือเริ่มออกไปแล้วครับ
พีต้าใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วหรือยัง
คนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม เย้ ตื่นเต้นจังเลย
พีต้าเครื่องค้างเหรอ พีต้าเครื่องค้างเหรอ
และตอนนี้คณะเดินทางของเราก็มาถึงเกาะหมูหรือว่าเกาะมัดสุมแล้วค่ะ เย้ น้องตั้นถึงแล้วน้องตั้นเก่งจังเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปดูน้องหมูกันนะคะ น้องหมูที่เป็นพระเอกของงานนี้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สมุย ผมไม่ถ่ายรูปกับหมู แล้วหมูมันก็ไม่ยอมให้ถ่ายรูปเอาอาหารให้หมูแล้วหมูมันไม่กินอาหารก็คือผักบุ้งข้าวเกรียบ
อืมแล้วพี่ตั้มหมูมันไม่ยอมกินเลยเหรอลูก
อ่ะ
เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะอะไร
มันอิ่มไม่ชอบหมูไง
มันอิ่มเอามันเป็นเพราะน้องตั้นไม่ชอบหมูเหรอลูก
ใช่
อืมโอเคโอเคคนไหนจะเอากล้องลงไปถ่ายปลากับมาม่า เออคนไหนคนไหนโอเคช่วยมาม่าถือกล้องได้ไหมเนี่ยไหวไหม
นี่คือโจรสลัด
โอเคสวัสดีครับทุกคนยัง
สวัสดีค่ะ
น้องตั้นน้องตั้นกำลังจะทำอะไรครับ
ฝรั่งหรือเปล่า
น้องพร้อมยังพี่ไข่พร้อมแล้ว
โอเค ไปไปไป พร้อมแล้วค่ะ มามาลงแล้ววู้ฮู้ มามาลงมาหาน้องตั้นแล้ว มามาไม่อยากดำน้ำเอามามาพาน้องตั้นขึ้น คนไหนจะเอากล้องลงไปถ่ายปลากับมามา เดี๋ยวมาเร็วเร็วเร็ว ไปฝั่งนู้นไปดูปลาฝั่งนู้นกันเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม ตอนนี้เรากลับมาถึงฝั่งแล้วทุกคนกำลังเช็คระบบความปลอดภัยว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนแบบเหนื่อยล้าอ่อนแรงมากแต่พี่ต้าพี่ต้าชอบตอนไหนนะลูก
ชอบตอนที่โยกเยก
คือขากลับขึ้นแรงมากมันซึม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 เด็กสองคนวู้ฮู้วู้ฮู้
ผู้ใหญ่แต่ละคน
ผู้ใหญ่แต่ละคนแบบ
ฟองกระเด้งไปนั่งตักป๊าป๊า
มะพร้าวเนี่ยจะกินเงี้ยโอ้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 หลอดแทกหน้าตลอดเลย
เหมือนการอาบน้ำธรรมชาติเลย
เดี๋ยวเราจะทำการตั้งใจเดินลงจากเรือแบบไม่รู้ว่าจะมีอาเจียนพุ่งอะไรหรือเปล่านะคะแต่เราจะตั้งสติแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ศาลาเลยกันแล้วกันนะคะ วันที่กิจกรรมยาวนานก็ได้เดินทางมาถึงคืนสุดท้ายของเราที่สมุยแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ เก่งมากๆ คือเขาโตมาก เรานี่ก็คือเดินมานอนเองเลย บอกว่ามามาพี่ตั้งง่วงนอนแล้ว แล้วเขาก็เดินมานอนที่ แล้วเขาก็ให้เปิดเพลงให้เขาฟัง แล้วเขาก็หลับไปเองเลย คือแบบ มันดีต่อใจอ่ะ มันคือแบบสิ่งที่เราสร้างมาจนถึงวันนี้คือเขาแบบเขามีระเบียบ แล้วเขาก็นอนได้เองแล้วว่ามันเป็นความภูมิใจของแม่ ตัดเข้ามาที่น้องคนนี้นะคะ น้องไม่ง่วงเหรอคะ ถามจริงค่ะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ
Good morning ครับ ตอนนี้คือวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่สมุยแล้วนะ ครับ ตอนนี้ เรากำลังจะไปเล่นทรายกัน กูฟาร์ม วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะอยู่ที่สมุย ต้องไปเล่นทรายเยอะๆกันเลย
อาบน้ำแต่งตัวกันเรียบร้อยทุกคนแล้วค่ะ โอเค พวกเราจะลงไปข้างล่างกันเลย กดลิฟต์ครับ นี่นะคะ คือคนที่เสร็จคนสุดท้ายนะคะ คนนี้นะคะ คนนี้เลยค่ะ ดูชมหน้าไว้นะคะ แล้วตอนนี้พวกเราก็มาถึงสนามบินสมุยแล้วแบบชิลๆ ไม่มี Final Call ใดๆนะคะ เดี๋ยวเราไป backdrop
ลากลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย